พูดเลยว่าอิจฉา
ซัมซุง ซัมซุง
ซัมซุงดูสิ
ว้าว
โอ๊ย
มันไม่มีอะไร มันมี power bank
อ้าว แกะก่อน
เดียวกันแน่นอนสองคนเนี้ย
มาซัม
นี่ของหนูโอ้โหรีโมท ไม่ของเจ้าของคนคิดเนี่ย มันมันได้แบบว่า
ผ้าจริงๆ
โอ้นั่นไง ทุกคนเห็นไหมเราพูดเสียงดังไม่ได้นะช้างออกมาเต็มเลยเห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเลย สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happinessoffoy นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป เที่ยวไหนนะคะในวันใกล้ๆปีใหม่อย่างนี้นะคะ วันนี้ที่วันอัดคลิปนะคะ ก็เป็น ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ จะสิ้นปีแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นทริปเล็กๆนะคะสำหรับครอบครัวเราเขาบอกว่าไม่ได้ไปพื้นที่เสี่ยงนะคะ ก็แค่ไปบ้าน ของฟอยนะคะ อีกหลังหนึ่งนั่นเองบ้านหรือว่าคอนโดนะคะ อีกหลังหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ จะไปไหนบ้างนะคะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูนะคะ ไปติดตามดูกันเลย ยาย บ๊ายบาย
かわいい。
ฮะ ตอนนะคะเรากำลังจะขึ้นไปไหว้พระที่เขาวังค่ะ ทุกคนเรากำลังจะไปไหนคะไปไหว้พระกันค่ะ อยู่ข้างหลังสุดเลยค่ะ ยายเรานั่งนี่ดีกว่าไปนั่งหน้าเลย
แล้วเขาไปไหนกันล่ะ
เดินไปเดินไป
นั่งนี่ค่ะ มองเห็นใครเดิน
ยายเรากำลังจะขึ้นไปไหนกัน
ฮะ
เราจะขึ้นไปไหน
ไม่รู้เลย
ไปไหว้พระ
วัด
ที่เขาวังใช่เราไหว้พระเรื่องอะไร
ไหว้พระเหรอ
เนื่องเนื่องในโอกาสอะไร
เนื่องจากในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นี่ใช่ไหม
สุขภาพแข็งแรงโชคลาภไหลมาเทมา
เต็มที่เลยนะเต็มที่เลยนะ
นี่ ยายนี่เรากำลังนั่งอะไร
ฮะ
นี่เรากำลังขึ้น
นั่งเคเบิลคาร์เวียดนาม
ขึ้นไปไหน
ไปเขาเหลียงซาน
กลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
สำหรับราคาตั๋วนะคะ ก็ขึ้นไปก็ราคา ห้าสิบบาท ไปกลับ นี่ ขึ้นไปข้างบนนะคะ เออกำลังออกแล้ว
ทำบุญทำบุญ
ขึ้นไปทำบุญ
เคยขึ้นไปทีเหรอเคยไหม
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
ไม่เคย
นะ
ค่ะ แล้วก็ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ยายขึ้นมาถึงแล้วใช่ไหม
ขึ้นมาถึงแล้วเขาวังแล้ว
รถจอดตรงนู้นนู่นน่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นวังของ
อยู่ตรงนู้น
รัชกาลที่
ก็เดินมาอย่างเงี้ย
ห้า แล้วก็รัชกาลที่หกนะคะทุกคน
สบาย
สวยมากๆ
ก็ดีละเราไม่
แต่ก็เดินเหนื่อย
ไม่ใช่เราไม่เคยขึ้นลิฟต์เขาวัง
ได้ขึ้นแล้วใช่ไหม
เออเพิ่งมานี่แหละ
สวยไหม
สวย
อ่ะ
อากาศดี
แต่เหนื่อยอะ นี่นะคะ ก็เป็นวังของรัชกาลที่สี่นะคะ ทุกคนก็
แล้วพระนอนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันนะคะ
โอ้ย
นี่ นี่วัดพระธาตุนะคะ เป็นวัดที่สองที่เรามาไหว้ในช่วงปีใหม่ปีนี้นะคะทุกคน
จะเอาที่ ใส่มือมาเลย
ถุงอ่ะถุงมือ เมื่อกี้เห็นป้ายถึงก็มีเราก็เลย
มือเหรอ
เออ
ตรงนี้
ถุงมือพลาสติกนะ
อันนี้นะคะก็คือเป็นหมู ที่เราหมักมา เออน่ากินไหม เดี๋ยวมารอดูตอนปิ้งเสร็จกันนะทุกคน ขอตัวไปเสียบไม้ก่อน เนี่ยนะคะ เราก็จะมาเขาน์ดาวน์นะคะ แล้วก็จับฉลากกันเห็นกล่องของขวัญไม้ทุกคน ริมทะเลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยาย
มีอยู่ท้ายรถอันนึง
ตอนนี้นะคะ ยายไม่สนใจ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่
ไม่มีดูแล้ว
ชะอำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า กิจกรรมเรามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกัน ไม่นะคะทุกคน ดูสีดิ
เอาออกไปดิ
หยิบอยู่ อร่อยไหมคะป้าหญิง
อร่อยค่ะ
ไม่
จับฉลาก
คือตอนนี้นะคะเราก็กำลังจับฉลากกันนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ของใครอ่ะ
ใครวะ
ของลูกโต ทำไมออกคนแรกเลย คนดูแน่นอน รู้เลย
แน่ๆเลย ตาได้อะไรดูนะคะ
หนูว่าแล้ว
พรุ่งนี้เลยค่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ต้องปิ้งเลย
หน้าตาตามีความสุขมากอะ
เออ
เยี่ยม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 
จับได้นะคะแต่เป็นของป้าหญิงเอง
ของป้าหญิง
ค่ะ
โอ้ยอิจฉา พูดเลยว่าอิจฉา
ซัมซุง
ว้าวว้า
ซัมซุง
ซัมซุงดูสิ
ว้าว
อะไรวะ มันคือกระเป๋า
โอ้
โอ้ยนี่ก็มองอยู่
กระเป๋าค่ะดูกระเป๋ากันนะคะมันมีอะไร
ข้างในข้างใน
โอ้ย
มันไม่มีอะไรมันมี power bank
อ้าวว้าว
อยากแลกเลยค่ะ อยากไปหยิบให้ของลุงตู่
ป้าหญิงและของลุงตู่นะคะ
มียี่ห้อนะ
รู้เหรอ
เมื่อกี้แม่ได้โทรศัพท์ค่ะส่วนป้าหญิงได้นะคะ ได้ power bank ค่ะ
ป่ะ
ยี่ห้อคอมมี่นะคะ
เอาไหม
เอาไหมคะเอาไหมคะสนไหมคะ
ได้ของลุงกันเหรอ
อ่าเดี๋ยวขอลงเอื้อ แกะก่อน
อุ้ย ลุงตู่พุอยู่ข้างหลังสวยมากเมื่อกี้
จับไหม
แจ๋ว
ถ่ายเรียบร้อยนี่
ของลุงตู่ได้ของลุงเอื้อนะคะ
โอ้
โทรศัพท์ ไม่คนละ ไม่แน่ ร้านเดียวกันแน่นอนสองคนเนี้ย
โทรศัพท์
เอ้ยโทรศัพท์จริงเหรอ
อ่า
เอ้ยลุงโต รุ่นอะไรอ่ะ
ดูสิ
เอ้ยแลกเว้ยเฮ้ยซัมซุง
Galaxy A เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไอ้นี่ให้ลุงตู่แล้ว
ลุงไปเอากล่อง
เก้าหนึ่งแปด
แลกแลกกันไหม แลก แลกใจเปล่า
จาน
เนี่ยกลางกลางหลักฐานคลิปวิดีโอเลยเอาไงหนูจับไม่ได้ลุงไม่ช่วยหลานเลยอะ
ร้านร้านร้อยเว้ย
อันนี้ของหนูโอ้โหรีโมท
รีโมท เว้ยเว้ยเว้ยมือสั่นเว้ยกล่องสุดท้ายของฟอยเนี่ย
ไม่ของเจ้าของคนคิดเนี่ยมันมันได้แบบว่า
เฮ้ยพลาดจริงๆด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว
แลกเปล่าแลกเปล่าเออ
แลกเปล่า แลกเปล่า
แลกเปล่าแลกเปล่า
โอ้ แลกไหม
แลกเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยมีพระด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีพาด้วย
มีพระด้วย
โอ้
หลวงปู่
นี่ นี่นี่มีตังค์ด้วยเว้ยร้อยหนึ่ง แลกเปล่า
ไม่รู้ นะ โอ้
สุขภาพแข็งแรง คิดอะไรสมความปรารถนา ในหน้าที่การงาน ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาใครเห็นปานี อย่ามีคนอิจฉาริษยาคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา
สาธุ
สาธุ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่ครับ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะพาทุกคนไปดูช้างกันนะคะทุกคนพร้อมไหมลุงโต
พร้อมครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
แต่ละคน ตั๋ว
แปดร้อยห้าสิบ
<laughs> นี่เราต้องไปนั่งรถแบบนี้ รอดไม่รอดไปตอนนี้เรากำลังไปไหนกัน
ตอนนี้เหรอ
ใช่
กำลังจะไปดู elephant
นี่ elephant คืออะไรคะภาษาไทยคืออะไรคะ
ช้างค่ะช้างค่ะ
ช้างค่ะสนุกไหมคะคนข้างหลัง
สนุก
นี่นะคะเรากำลังเข้าไปนะคะไปดูช้างลุงเอื้อบอกแผนที่หน่อยที่นี่ที่ไหนนะลุง
ที่นี่คือ
กุยบุรีปะ
โน่นให้ไปเขาบอก
อุทยานแห่งชาติกุยบุรี
ปามารี
กวามารี
ฟอร์มาลีเหรอซาฟารี
ซาฟารี
ซาฟารี
กุยบุรีอุทยานเข้าป่า ฉันจะเดินเข้าป่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ช้างเรามีประมาณสามร้อยตัวนะคะ
สามร้อยตัว
สามร้อยตัว ในป่า
แต่เราไม่ได้เห็นหนึ่งวันสามร้อยตัวแล้วค่ะ
แล้วแต่เขาออกมาใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วแต่ดวงเราจะได้แค่ไหน
โอ้ อันนี้ก็จะมีแค่กระทิงกับช้างใช่ไหมคะ
ตอนนี้ที่เราเห็นกระทิงช้างแล้วเก้งค่ะแล้วก็ กวางอะไรพวกนี้ก็เห็นอยู่เรื่อยๆ แล้วก็หมาในหมาอะไรเงี้ยค่ะหมาจิ้งจอกแต่ว่าวันนี้รถเยอะน่าจะไม่เห็นพวกนี้
ค่ะ โอ้คนนี้กินน้ำมะพร้าวฟินเนี่ยเลยนะคะ
<laughs> เย็นก็เย็น
เย็นอร่อยค่ะ บรรยากาศ
เมื่อวานมาแล้วนะคะรอบหนึ่ง
ขอให้ขอให้เจอเยอะๆนะคะลุงตู่มา
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานผมมาทีแล้วเขาปิด
ไม่ทันห้าโมง
ไม่ทันห้าโมงวันนี้เลยต้องมาซ้ำ
อ๋อ
โอ้นั่นไง ทุกคนเห็นไหมเราพูดเสียงดังไม่ได้นะช้างออกมาเต็มเลยเห็นไหม ตัวเบลอเลย นี่ โอเค ไปแล้วไปแล้ว
ดำสวยดีจังเลยเนาะ วิดีโอให้เหมือนใช่ ตัวเนี้ยมันตัวเกเร ตัวเนี้ยเหรอ อ๋อ ก็เลยอยู่แค่ตัวเดียว
ออกแล้วนะคะทุกคน เจอกันข้างหน้าค่ะ ไหนอะ ตอนนี้นะคะทุกคนก็ จบไปแล้วนะคะ ก็กับการจับฉลากแล้วก็ทริปปีใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันตลอดมาทั้งปีนะคะ ก็ ขออวยพรนะคะ ให้ช่องนะคะ เอ้ยขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ปีหน้านะคะคิดอะไรสมหวังนะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ ทุกคน ก็ปีหน้านะคะ มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้ายังไงนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย